ควันได้บ่วางเสียควันได้บ่วางเสีย
ใช่ร้านนมใหญ่ๆร้านนั้นอีกไหม
ควันได้บ่วางเสียเอาลองจับดู
อ๋อใช่เฉย
จอหน้าจอแตกแม่
หน้าปากซอยเนี่ยบาจะพาไป
โอเค ย่าไปตัดผมกับพี่ปายนะ
หน้าจอก็แตกแม่
โอเคไหมเพื่อน เอาทำไมไม่กลับโอเคไหมเพื่อน
เอา ต้องให้ร้านเขาเป็นคนแกะ
โอเค ไปไปตัดผมมารอ